สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 2 มิถุนายน 2565 วันนี้จะนำเสนอความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่อง ระบบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ที่ทำไว้ในตอนแรก ตัวนี้นี่ประกอบไปด้วย อินเวอร์เตอร์ Pure Sine Wave ของจีนแดงนะครับ 3 ตัวตัวละ 3,500 วัตต์ นะครับ วันนี้แสงแดดก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ แดดอ่อนๆแดดอ่อนมาก ไฟก็จะชาร์จได้ดูจากแถวบนเนี่ยนะครับ ชาร์จได้ 26.2 โวลต์ กระแสไฟชาร์จเข้า 16.7 ถึง 16.9 แอมแปร์นะครับ เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ที่เก็บไฟประมาณ 86.7% คือ หมายความว่าอัตราการชาร์จเข้าเนี่ย ตอนนี้อยู่ต่ำกว่าอัตราการจ่ายออก เพราะว่า อินเวอร์เตอร์ทั้ง 3 ตัวนี้ทำงาน ตามปกตินะครับของมัน ตัวล่างนี่จะใช้กับสถานีสูบน้ำบาดาล ขนาด 1 แรงม้านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะดึงกระแสจากหม้อแบตเตอรี่เนี่ยเข้าไป เลี้ยงอินเวอร์เตอร์ตัวล่างสุด นะครับ ตัวล่างคือตัวนี้นะครับ ตัวล่างนะครับ ทีนี้ อินเวอร์เตอร์ของจีนนะครับ ยี่ห้อนี้เนี่ยนะครับ มันได้ 3,500 วัตต์จริงๆหรือไม่ จากการทดลองเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับ เอาไปใช้กับ กระทะไฟฟ้าหรือ hot plate แล้วเนี่ย 2,000 วัตต์ <laughs> ปรากฏว่าอินเวอร์เตอร์ตัวล่างเนี่ยเสียไปเลยนะฮะเพิ่งจะซ่อมเสร็จเมื่อวานนี้นะ ก็เป็นอันว่าลองรื้อมาดูแล้วเนี่ย ก็พบว่า วงจรของมันเนี่ย มันรับ หรือจ่ายกระแสหรือจ่ายโหลดเนี่ยนะจ่ายโหลดเป็นวัตต์เนี่ย ไม่เกิน 800 วัตต์นะครับ คือ nameplate บอกว่า 3,500 วัตต์ แต่จ่ายได้จริงไม่เกิน 800 วัตต์นะ ถ้าเกิน 800 วัตต์นี่ก็อาจจะหมิ่นเหม่นะทำให้ผมเนี่ยไม่กล้าใช้ หม้อหุงข้าวไฟฟ้าขนาดนี้นะ อาจจะหมิ่นเหม่ ก็ไม่มีอะไรนะครับไม่ว่าจะซื้อผลิตภัณฑ์ จากผู้ขายเนี่ยก็ต้องดูให้ดีๆนะว่าเขา สเปคเขาเต็มไหมต่างนี่ขนาดเรา ใช้แค่ครึ่งเดียวยังไปไม่รอดเลยนะครับ ทำนองนี้ก็หวังว่า ท่านที่เข้ามารับชมเนี่ยอาจจะต้อง เผื่อๆนะครับเผื่ออินเวอร์เตอร์ไว้อาจจะ2เท่าเนี่ยอาจจะไม่พอนะ ครับถ้าบางยี่ห้อนะครับ แต่ถ้าว่าเป็นยี่ห้อที่เขา มีชื่อเสียงดีๆนะเขาคงอาจจะได้ประมาณสักครึ่งหนึ่งหรือ 70% ของ nameplate นะอันนี้ก็ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ วันนี้ก็คง มีอะไรเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ